สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Drag Bike Moto Racing นะครับผมนะใครชอบรถแต่งนะชอบแข่งรถนะพี่ๆบอกเลยว่าเกมนี้ตอบโจทย์มากๆนะรถแต่งเพียบเลยนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะอ่ะคันนี้คันแรกนะครับก็จะทรงคล้ายๆโซนิกเรานะครับทรงคล้ายโซนิกเรานะอันนี้ก็จะเป็นเมดนะครับผมนะเป็นเมดร้อยนะก็นะน้องๆนะครับตามนี้เลยนะครับผมนะเวลาเราจะเล่นรถนะเราก็ต้องนะครับกดมานั่นเองนะครับผมตามนี้นะอ่ะคันนี้ก็จะคล้ายๆพวกเวฟนะครับผมนี่เห็นไหม อ่ะอันนี้ก็จะคล้ายๆเวฟ X นะครับใครรู้จักเวฟ S มั่งเวฟ X มั่งลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมนะอ่ะอันนี้ก็น่าจะตระกูลเวฟเหมือนกันนะครับผมเนี่ยนะก็จะเป็นรถ drag แบบนี้เลยครับทุกคนดูดินะสายพาน drag เนี่ยอันนี้โคตรสวยและคือรถเขาเยอะจริงนะครับน้องๆนะครับผมนะทุกคนนะครับนี่เห็นไหมสองทงสองทีมาครบเลยอันนี้ X Max ก็ยังมาเลยนะครับผมนี่โอ้โหคือรถเยอะจริงนะไม่ว่าจะเป็นรถนะครับรถ drag รถแต่งครบเลยในเกมเดียวนะครับผมนะส่วนเรื่องการเอารถมาเล่นก็ตามนี้เลยนะครับอย่างที่น้องๆทุกคนเห็นเลยนะครับก็คือเราต้องเอาเหรียญในเกมมาแลกนั่นเองนะครับเราต้องเอาเหรียญในเกมมาแลกนั่นเองนะส่วนเรื่องการเล่นนะครับผมนะเราก็สามารถเล่นนะ โหมด free ride ได้นะครับผมแล้วคลิปนี้นะผมก็จะมาเล่นโหมดเล็กให้ดูนั่นเองอ่ะโดยโหมดเล็กนะครับผมนะสามารถเลือกสนามได้ทั้งหมด3สนามนะครับผมอ่ะลองสนาม3เลยนี่นะครับทุกคนเวลาเราเข้ามาเล่นแล้วนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็เป็นสนามตามที่เราเลือกนะอ่ะส่วนเรื่องการบังคับนะครับก็จะเป็นมีปุ่มยกล้อนะครับผมแล้วก็จะเป็นปุ่มเข้าเกียร์นะมันจะเขียนว่าอะไรเนี่ยในกิกิอะไรสักอย่างนะครับผมนะเราก็กดดูได้นะครับนี่ดูตรงหน้าปัดนะครับผมนะมันก็จะขึ้นเกียร์1เกียร์2นะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ทูรันกิกินะครับอันนี้มันจะเป็นภาษาอินโดเขานะครับผมก็คือการถอนเกียร์นั่นเองครับทุกคนนะอ่ะเราก็บังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนเดิมนะครับผมนี่แล้วก็เปลี่ยนมุมกล้องนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะเบรกนะครับแล้วก็มันเดอร์อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปุ่มอะไรนะนี่มันก็มีกดไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกคนนะส่วนแก๊สนี่ปุ่มแก๊สนะก็คือปุ่มที่เราใช้ในการเร่งนั่นเองนะครับผมนี่เราก็สับเกียร์ไปได้เลยนะครับความเร็วนะเราก็ดูที่หน้าปัดได้เลยนะครับผมนี่ความเร็วอยู่ที่80 90แล้วนะครับผมตอนนี้นะ นี่เดี๋ยวยกล้อดูแหมนี่เปลี่ยนมุมกล้องเปลี่ยนมุมกล้องนะครับผมยกล้อเลยเป็นไงโคตรเท่นะครับผมบอกเลยนี่ ว้าอันนี้เราชนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม เราสามารถเลือกสนามเล่นได้นะครับผมสามารถเลือกสนามเล่นได้แบบนี้เลยเท่ๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองมาดูสนามที่1นะทุกคนนะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมนะมีทั้งหมด3สนามนะครับในโหมดเล็กนะที่1นะก็คือจะเป็นการแข่งกับคนด้วยนะครับอย่าลืมใส่เกียร์นะนี่โอ้ใส่เกียร์ไม่ทันนะครับก็ พลาดเลยนะครับผมพลาดเลยนะครับนี่มาปึ๊บไป นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะเรื่องการเล่นนะครับ แล้วก็อยู่ที่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ส่วนใครนะที่ชอบนะครับ เกมแต่งนะครับแต่งลงแต่งรถอะไรแบบนี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่องของเราไว้ด้วยนะครับผมนะก็จะนำเสนอเกมนะครับ เกี่ยวกับการแต่งรถนะครับ ทุกคนนะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครชอบรถตรงรถแต่งนะครับ ผมบอกเลยนะ เดี๋ยวเจอกันที่ช่องเราได้เลยครับผม